สวัสดีครับอยู่กับผม 9Pachara นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม lineranger กันนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้กันเลยครับเนี่ย ดิอาโบ ครับร่าง Ultra 240 max ครับ ครับผมได้ปั้นมาสักพักแล้วครับแต่เพิ่งจะได้รีวิวครับครับมาดู stat ร่าง max เลยครับ ครับพลังชีวิตอยู่ที่ 8.4 ล้านครับพลังตีกายอยู่ที่ 708,000 ครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ 112 ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ครับระยะโจมตี 130 ครับ ถือว่ายังไม่เป็นตัวสายแทงมากครับก็อยู่ประมาณกลางๆครับ skill 1ครับ cooldown 8 วิครับ skill 2 cooldown 12 วิครับ cooldown ranger อยู่ที่ 4.5 วิครับแร่ธาตุนี่ 1,300 ครับ ส่วนเกียร์นะครับที่จะติดได้ก็เป็นแบบ พวกค้อนรองเท้ากระเป๋าใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ผมต้องใช้เป็นคาถาครับเกียร์ที่ดีที่สุดก็คือนี่ครับได้พลังโจมตีพลังชีวิต 372 ครับ แล้วก็ใช้เป็นรองเท้าลีโอนาร์ดรถแรกก็ยังไม่มี ขึ้นนะครับส่วนช่องสุดท้ายผมใช้เป็นเข็มขัดอมตะครับผมเอามาลดแรกครับ เกียร์ไม่มีครับครับก็ วันนี้ก็จะมารีวิวดูครับว่า ดิอาโบที่ไม่มี ทะลุอมตะครับจะเก่งหรือไม่ เทียบกับตัวอื่นได้ไหมก็มาดูครับ จัดทีมไปก่อนไปครับที่ step หลักก่อนนะ มาดูที่ด่านอันนี้เลยนะครับ ดูที่ด่าน396ครับ ด่านบอสเลย ดิอาโบตัวเดียวครับ ultra max ดูครับว่ามันจะเก่งไหมว่าเพิ่งรีวิวริมรูปไปด้วยนี่ครับมาถึงพับหน้าป้อม เป็นกรงเล็บของดิอาโบนะครับรูปกรงเล็บ แล้วก็ถึงจุดกระปับหน้าป้อมครับอีกทีหนึ่ง skill ยังไม่ออกครับ โอ้โหยังไม่ออกเลยครับ skill ก็ถือว่าถึกไหมก็ถึกอยู่นะครับแต่ต้องดู damage ด้วยว่า แรงขนาดไหน skill damage ไม่ออกเลยนะครับ นี่มาถึงว่าก็ buff หน้าป้อมเลยครับ ที่ว่าเป็นตัว buff หน้าป้อมนะครับ skill มาครับนี่ครับเป็นพ่นการพ่นไฟ ก็ถือว่า ไม่ได้แรงมากนะครับก็ใช้เป็น damage สะสมได้เลย ดู buff หน้าป้อมอีกทีนะครับเนี่ย buff เท่มากเลยนะครับแต่ buff ช้าไปหน่อย ครับหนึ่งก็อาจจะ buff บ้าง นี่ครับพับหนึ่งครับ buff อีกทีนึง damage skill ไม่ค่อยออกนี่ครับออกมาอีกแล้วโอ้โห skill 2ก็เท่อยู่นะครับแต่ ไม่ค่อยออกเลยครับ skill damage ของมัน แล้วก็ไฟเหมือนการพ่นไฟออกมาจาก มือครับแล้วก็เป่าเข้าไป ถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ทำเป็น damage สะสมของสายแทงอะ ได้อยู่เลยครับ ครับดูครับนี่ skill damage ไม่ค่อยออกเลย พอมาถึงตำแหน่งแล้วโอ้โหโดนยิงตายง่ายอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห แต่การ buff การอะไรใช้ได้อยู่ครับแต่ skill damage ไม่ค่อยออกเลยครับ เนื่องด้วยตัวเป็นธาตุไฟด้วยแหละครับเป็นแบบว่าถ้าเล่น PVP ไปก็เจอธาตุน้ำแบบโดนตีอาจจะตายได้เลยแบบแป๊บเดียวเพราะว่าธาตุน้ำมันเยอะครับในเกมนี้ หลบก็ไม่ค่อยดีมั้งครับเนี่ยอยากให้ buff มันขึ้นมาอยู่นะครับ ยิงไปก่อนโอ้โหตีบอสนานนะยังไม่ตายเลย จะตายไหมเนี่ยบอสตัวนี้เนี่ย มาถึงก็ buff นะครับ skill ก็โอ้โหเรียบร้อยครับตายครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ก็ไปดู PVP บ้างครับ ผมจัดทีมมาเรียบร้อยแล้ว ดูครับขอค่าทีมตีหน่อย โหเอเลนสู้ไม่ไหวแน่เลย ดูหน่อยว่าเราจะชนะมาได้ไหม โอ้โห ดิอาโบกับริมารุแม็กครับ ของฝั่งเขานะเราก็มาลองกันดู เราก็มีดิอาโบครับมีริมารุแต่เราเป็นแม็กครับ เขาล่าง hyper เราล่าง ultra เขาจะสู้กันได้ไหมปล่อยไปก่อนเลย ทีมหลังมีชูนะครับปล่อยชูนะมาด้วย โอ้โหโดนยิงแป๊บเดียวหายเลย ดูครับดูจับตาดูดิอาโบนะครับ เกมนี้ดิอาโบจะแบกได้ไหม โอ้โหเขาก็ แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับความสามารถเพิ่มแร่ครับ ของโคโลโบรอบนี้ก็ติดดีนะครับฝั่งผมโดนเต็มๆเลยนะ เอาน้ำแข็งมาครับใส่โล่ไปก่อน โอ้โหมันฝั่งผมจะสู้เขาไม่ได้นะครับเขาน่าจะมีก๊อปปี้นะครับนี่ ได้บินชี่ด้วย โอ้ยพักไปก่อนครับ เมื่อกี้หน้าป้อมแล้ว ทำเก่งครับสเต็ปการ PVP ของผม เขาใส่เกาะมา เดียโบยิงไม่รู้อมตะนะครับเดียโบเนี่ย ไม่รู้ยิงเข้าไปโอ้โหมันพลิกได้นะครับเนี่ย ก็เสีย item ไปหน่อย โอเคครับเรียบร้อย ชนะได้ครับ เรียบร้อยครับเดียโบ ครับก็ สำหรับการรีวิวเดียโบครับผมคิดว่าตัวมันถ้าจะ buff ไปก็น่าจะได้ดีกว่านี้ครับ เพราะผมลืมมาบอกเลยครับ skill ของมันมีอะไรบ้างนี่ครับ skill หนึ่งครับ เป็น ยกเลิก buff นะครับสร้างความเสียหาย32เท่าลดพื้นที่ทักษะศัตรูครับเป็นเวลา5วินาทีกระสุนเวทเพลิงก็คือ skill ที่1ที่มันยิงนะครับ skill 2ครับเป็น skill buff ครับเพิ่มอัตราการหลบทักษะเพิ่มอัตราการเคลื่อนที่ฟื้นฟูและฟื้นฟูพลังชีวิตคือว่าเป็น buff ดีนะครับแล้วก็ damage ดีครับแต่ถ้า มันไม่ทะลุอมตะมันก็ไม่ดีครับ ถึงเราใส่เกียร์ทะลุไอ้จะโจมตี skill ดูแน่นอนไปก็ ไม่มีผลครับ ถ้าเรายิงไม่ทะลุอมตะอยู่แล้ว ลืมอันนี้ครับ อันนี้ลืม ครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับในการสำหรับรีวิวดิอาโบครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ครับสำหรับนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ